สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงประวัติหลวงพ่อตัดวัดชายนา หรือพระพุทธวิริยากร อดีตเจ้าอาวาสวัดชายนาอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ท่านเกิดเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2474 ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี อุปสมบทเมื่อปีพศ 2495 ท่านมรณภาพวันที่ 3 พฤษภาคม 2552 สิริอายุได้ 78 ปี พรรษา 58 นะครับ ด้านนี้จะเป็นพระอุโบสถของวัดชายนา เก่าแก่มากนะครับเพื่อนๆ รูปหล่อของหลวงพ่อตัดวัดชายนารุ่นแรกนะครับ ปีพศ 2540 หลวงพ่อตัดเป็นพระพูดตรงๆ เคยมีลูกศิษย์ถามหลวงพ่อว่า ตะกรุดหลวงพ่อมีข้อห้ามอะไรบ้าง ท่านบอกว่าพ่อแม่คือพระ อย่าด่าว่าพ่อแม่ทั้งของเราและของคนอื่นเขา ให้ถือศีลห้าไว้ ของจะดีเพราะคนมันดีนะครับ จะพูดถึงการลงอักขระในเหรียญหรือปลัดขิกมีความหมายว่าอย่างไร อย่างนะโมพุทธายะ ความหมายคือนะโมแปลว่าความนอบน้อม พุทธาแปลว่าพระพุทธเจ้า ยะคือพระศรีอริยเมตไตร คือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปหลังพศ 5000 นะครับ คาถามะอะอุ เป็นการถอดหัวใจพระรัตนตรัยแบบหนึ่ง ย่อมา มะหมายถึงคุณแห่งพระพุทธเจ้า คือมนุสสานังพุทโธภควาติ อะหมายถึงคุณแห่งพระธรรมเจ้า คืออกาลิโก เอหิปัสสิโก อุหมายถึงคุณแห่งพระสงฆ์ คืออุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆ นะครับ คาถานะชาลีติ หัวใจพระศิวลี นะหมายถึงนอบน้อมมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึงขวนขวายเรื่องการงาน ลีหมายถึงไม่นอนมาก ไม่นอนดึก ไม่ตื่นสาย ติหมายถึงว่าทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ